สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับสู่สู่แปลงเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลครับของกฤษณาโคกหนองนาครับผมหมู่สิบสองบ้านหนองดูครับ ครับสวัสดีครับผมของคุณกฤษดาศรีปัญญาครับ ตัวแทนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ แต่ก่อนนี่คือเฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับเฮ็ดงานอยู่ในเมืองที่นี่เจอโควิดพิษโควิด ก็เลย เอ๊ะหันหัน หน้าเข้าบ้านกลับบ้านก็เลยเอ๊ะคิดว่าอยากเฮ็ดแบบพวกเป็นเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชผสมผสานครับหลายๆอย่างอ่าให้มันให้มันเลี้ยงตัวเรา ให้มันไปตลอดปีครับ มีหลายคนว่าเอ๊ะเฮ็ดเอานามาเฮ็ด เฮ็ดสาเฮ็ดนี่มันสิมีหยังดีบ่น้อเฮ็ดหยังได้บ่น้อ ครับมีความกังวลว่าเอ๊ะมันเพิ่นสิเว้าให้เราบ่ที่มาเฮ็ดโคกหนองนานี่ครับพื้นที่ตรงเนี้ยสามไร่เนี่ย สิเป็นเป็นป่าอ้อยครับเป็นป่าอ้อยเป็น อ่าเกษตรเชิงเดี่ยว ครับปีหนึ่งก็ได้ผลผลิตเทื่อเดียวครับแต่พัฒนาชุมชน เพิ่นก็ได้มาช่วยออกแบบครับมาออกแบบเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงการผันน้ำหมุนเวียนน้ำการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนทั้งหลายด้านครับบ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือ ปรึกษาทางด้านพันธุ์ไม้หรือพันธุ์ผักต่างๆที่เราสิเอามาลงในแปลงครับเพิ่นก็มาดูแลตลอดตั้งแต่มื้อขุดจนว่ามื้อแล้วครับเกิดปัญหาหยังก็ช่วยกันแก้ครับผมทั้งผู้รับเหมาทั้งพัฒนาชุมชนครับขาดบ่ได้ครับตรงเนี้ยอ่าไผ ยังมีความคิดเก่าๆอยู่ ให้เป็นพืชเชิงเดี่ยวอยู่ในแปลงของเจ้าของปีหนึ่งเฮ็ดนาเทื่อเดียวก็ลองมาเบิ่งแปลงผมครับเพื่อ จะเปลี่ยนความคิดนี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงเราครับบัดนี้ นี่เป็นเป็นแปลงนาครับเป็นแปลงนาถึงมันสิบ่ได้ใหญ่ครับแต่เรามีน้ำเราสามารถเกี่ยวแล้ว ไถเฮ็ดใหม่เกี่ยวแล้วไถเฮ็ดใหม่ได้ตลอดปีคล้ายๆกับพวกที่เฮ็ดนาปังครับผม มีน้อยแต่ทำได้เรื่อยๆครับมันก็ได้หลายคือกันครับผม อุโมงค์ พืชผักสวนครัวครับตรงนั้นจะเป็นพวก ถั่ว ถั่วถั่วบวบพวกอ่า ไม้เตี้ยเลี่ยดินกินหัวครับทางนี้ก็สิทางนี้ครับผม นี่กำลังที่เริ่มทยอยปลูกครับ ไม้เตี้ยเลี่ยดินกินหัวครับพวกนี้พวกข่าตะไคร้พวกหยังก็สิค่อยมาลงเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ลงบักถั่วไว้ครับบวบก็ปลูกไว้แล้วกำลังขึ้นครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระชังครับกระชังเลี้ยงปลาดุกครับปลาดุกปลานิลครับเอาไว้อยู่ไว้กินครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงบ่ต้องซื้อไปต้องไปซื้อครับผมครับตรงนี้เป็นทางน้ำธรรมชาติครับน้ำที่ลงมาอยู่นี่ครับผมจากการบริหารจัดการน้ำมาออกแบบกันกับการพัฒนาชุมชนครับเพิ่นก็มาออกแบบซอยครับข้าวเฮาหว่านเพื่อยึดหน้าดินไม่ให้ดินสไลด์ลงไปใน ในบ่อในสระของเราครับตัวเนี้ย ใส่เป็นข้าวข้าวเจ้านะครับเด้อเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่สิเป็นรากลึกรากยาวครับสามารถยึดหน้าดินได้ดีครับผมตรงเนี้ยข้าวเจ้า
อันนี้สังเกต
เบี้ยผักหวานนะครับ ผักหวาน ผักหวานครับตรงนี้เราต้องปลูกแรกๆก็ต้องอนุบาลไว้ก่อนครับนะครับ อนุบาลไว้ก่อนครับ เพราะว่าต้นเขาอ่อนครับ ถึกแดดปุ๊บเขาสิเหี่ยวครับ พอเหี่ยวแล้วปุ๊บครับเฮ็ดให้การเจริญเติบโตช้าครับ เราต้องซื้อนี่มาครอบไว้ก่อนครับ เพื่อให้มันเป็นที่หลบแดดหลบฝนครับ มันเบี้ยเป็นเบี้ยอ่อนครับ เนี่ยครับเห็นล้อมรอบเลยครับเนี่ย ประมาณสองสามร้อยต้นครับที่ปลูกไว้นี่ครับผม จากการที่เราหว่าน หว่านข้าวเพื่อยึดหน้าดินครับเฮ็ดให้ดินบ่สไลด์ครับเฮ็ดให้ดินบ่สไลด์ลงในสระเราหรือว่าคลองไส้ไก่ครับ ดินเราแน่นครับ ดินเราแน่นดีครับ เขาเฮ็ดให้เป็นทางน้ำมาจากจากนู้นล่ะครับทั้งตีนตีนเขาพู้นล่ะมันก็สิลงมาพี้ครับ ครับ ปลาค่อนข้างสิมาแรงปลารองรับน้ำ รับน้ำไหลมาจากทางนู้นนะครับ ลงนี่ปลาปูปลาหอยเราก็สิมาน้ำไหลปุ๊บมันสิขึ้นมาอยู่นี่หมดครับบัดนี้เราก็นั่งท่าเก็บเอาครับเนี่ย ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อเราทดแรงน้ำบ่ให้มันซัดเข้าไปแรงเพื่อให้คลองไส้ไก่เราพังหรือว่าหน้าดินเราพังข้างในครับพวกเนี้ยสามารถทดแรงน้ำได้ครับน้ำลงไปมันก็สิบ่เห็นพังบ่พังครับเห็นบ่ครับมันก็ยังเป็นร่องปกติครับบ่พังเพราะว่าตรงเนี้ยสิเป็นตัวทดแรงน้ำประโยชน์หลายครับตัวนี้ครับขอบคุณครับในสำหรับการติดตามชมแปลงโคกหนองนาโมเดลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับของกฤษณาโคกหนองนาครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่ครับว่าสิ่งที่เราได้ที่เราปลูกไว้เนี่ยมันสิงามขนาดไหนครับผมครับขอบคุณครับผม
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง